ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาแต่งหน้าแนวนี้นะจ๊ะ ก็สไตล์ฉันนะคะ สไตล์พัชสิตานั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากแต่งตามแบบง่ายง่ายก็ลองดูในคลิปเลย ไปดูกันเลยจ้ะ ก็มาเริ่มสู่ขั้นตอนการเตรียมผิวเลยนะคะ ด้วย CC Triple Correct นะคะ เซตแป้งตัวนี้เป็นเซตแป้งหน้าใสสำหรับใครที่อยากดูใส ดูไม่ด่า ดูไม่โป๊ะนะจ๊ะ ก็ต้องจัดด่วนเลย ตัวนี้ทาทั่วหน้าเหมือนทุกๆคลิปเลยค่ะ เมื่อเราเกลี่ยทั่วหน้าแล้วนะจ๊ะ เราก็เอามาลงซ้ำตรงขอบตา แล้วก็จุดที่เราต้องการให้มันโดดเด่นขึ้นตามคลิปเลยจ้าเสร็จแล้วนะคะ เราฉีดน้ำเพื่อความติดทนติดแน่นติดนานนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วมาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ก็อยากดูกลมโตขึ้นอีกนั้น พอหน้าเราแห้งแล้วนะคะ ก็มาลงแป้งนะคะ ด้วยแปรงคาบุกิแบบนี้นะคะ ปัดลงไปเลยทั่วหน้านะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวหนาหรือโป๊ะนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยจะช่วยเกลี่ยเนื้อแป้งให้ดูเนียนสนิทกับผิวนะคะ ไม่อยู่ในรูขุมขนนั่นเอง เสร็จแล้วใช้แป้งตัวบนนะคะไลท์เฉพาะจุดนะคะ อย่างในคลิปเลยเพื่อเพิ่มความโดดเด่นของมิติที่หน้านะจ๊ะ ผู้หญิงก็ทาได้ผู้ชายก็ทาได้นะคะ ถ้าต้องการความเนียนใสของผิวนั่นเอง ทำตามคลิปเลยนะจ๊ะ
That we were meant to be together.
เลิศจริงอะไรจริงนะคู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาขั้นตอนของการเขียนคิ้วกันเลยนะคะ วันนี้จะสอนทริคนะคะ เขียนจากใต้ท้องคิ้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนคิ้วบนนะ ให้เฉียงจากหางคิ้วเนี่ย 45 องศา หางตานะคะ เฉียงจากหางตา 45 องศา เสร็จแล้วล่างเส้นบนนะคะ เสร็จแล้วระบายที่เหลือให้มันเท่ากันนั่นเอง ไม่มีอะไรเกินความสามารถนะคะ ลองฝึกลองทำดูนะคะ ใต้ท้องคิ้วขึ้นไปหางคิ้วนะคะ เฉียง 45 องศา เสร็จแล้วจากหัวคิ้วนะคะ มาบรรจบกัน เสร็จแล้วระบายที่เหลือจ้า คิ้วฝุ่นมันจะทำให้เราเขียนง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้มีไซส์เล็กแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วไลท์เลยจ้า จากหัวคิ้วมาที่ปีกจมูกบนนะคะ ไม่ใช่ปีกจมูกล่างนะ ไม่งั้นจมูกบานนะยะ ไลท์เลยจ้ะ ใช้มือเกลี่ยลงไปที่ฐานจมูกนะจ๊ะ จมูกมาละ เสร็จแล้ววันนี้เราจะสอนแต่งหน้าแบบง่ายๆ สำหรับวันนี้พกไปเฉพาะสีปัดแก้มอย่างเดียวเนี่ย เอาสามารถมาทาตาได้รุ่นนี้นะคะ สีอ่อนเราลงใต้คิ้วกับหัวตานั่นเอง ลงไลท์ที่หน้าได้ด้วยเป็นไฮไลท์ได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วทาสีเข้มลงมาอีกหนึ่งสีนะคะ ลงครึ่งเบ้าตาเราเลย เสร็จแล้วสีเข้มนะคะ ขัดเบ้านะคะ วันนี้เน้นแบบว่าแต่งง่ายๆนะ สมมติไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยก็สามารถนะจ๊ะ เสร็จแล้วใช้สีอ่อนที่สุดนะคะไล่ตรงขอบตาล่างนะคะ เพื่อให้ตาดูแบ๊วดูเหมือนมีน้ำเกาะอยู่ที่ตาอะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วปัดแก้มนะคะ วิธีการปัดคือปัดให้ยกขึ้น ยกขึ้นไปที่ขมับเพื่อให้หน้าดูเรียวนั่นเองนะจ๊ะ อย่าปัดใหญ่มากเดี๋ยวหน้าจะดูอ้วนตุ้ยนุ้ยนะคะ เสร็จแล้วเนาะตัวนี้นะเป็นอายไลเนอร์เมจิกนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวปั๊มดาวนะคะ เหมือนที่รีวิวไปเมื่อวานนะจ๊ะ กรีดง่ายเพราะว่าปลายพู่กันเนี่ยจะเล็กมากๆนะคะ เรากรีดให้มันเส้นเล็กที่สุดนะคะ ตามแต่เพื่อนๆถนัดเลย วิธีกรีดอายไลเนอร์ก็กระดกที่หางก่อน แล้วค่อยมาเกลี่ยที่หัวนะคะ เสร็จแล้วต่อจากหางตามาที่กึ่งกลางลูกตานั่นเอง ทำเหมือนกัน2ด้านเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มาปั๊มดาวที่หน้า ทาลิปสติกด้วยสี matte 7นะคะ เพราะว่าวันนี้ตาเราจัดเต็มนะ ปากเราก็ soft ๆนะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะ ฝาก like and share ด้วย บ๊ายบาย